ทุกอย่างเป็นความลับทุกอย่างเป็นความลับ
ไม่พูดเลยก็ไม่รู้หรอกว่ามี
มีใครไลฟ์ปะเนี่ย น้องมีไลฟ์ ไลฟ์
อ๋อมีไลฟ์ด้วยนะฮะโอเคครับ
อ๋อโอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีไลฟ์ด้วยนะครับผม
ไลฟ์นี้
แปลว่า
edit ได้ไหมฮะ
edit ไม่ได้เนาะเตรียมเงินอย่างเดียวก็พอ
ไม่ได้สินะ โอ้โห
อ๋องั้น ไม่พูดดีกว่า
อืม
ทุกคนพร้อมยังอ่ะพอแล้วเนาะไปค่ะปลาสองลูกวันนี้มาร่วมงานเดิน
ครับผม
ครับ
แฟชั่นเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงน้องดาอันนี้วันที่สองนี่เมื่อวาน
ครับ ใช่วันนี้
เออ
ก็มา
สองใช่ครับผมก็ดีใจมากๆครับผมก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสมาเดินแบบในงานนี้นะครับผมตื่นเต้นมากแต่นี่คนนี้ครั้งแรก
เป็นไงเป็นไง
นี่อ่
เออจริง
เอ
ายัง
ๆ
อ
จริงๆเคยมาสยามเซ็นเตอร์บ่อยมากนะแต่ว่ามาเดินซื้อของอันนี้มาเดินแบบมันก็คนละแบบกัน
ไง อ่า อ่า
ตื่นเต้นครับผมแล้วก็เป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณทางผู้จัดการมากๆครับที่เชิญพวกเราสองคนมาเป็นตัวแทนของ Jasper นะครับผม
ใช่
Project Jasper นะครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็
มากนะครับ
ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าไม่ได้เดินแบบมานานมาก
เฮ้ยแต่พี่เดินดีมากคนนี้เดินดีมาก
เห็นเหรอ
จะอยู่อยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอ
ใช่แอบชะเง้อดูอยู่
อ๋อมีแอบกันก็ดูโอเค
ใช่ครับผม
อ่ะแต่ก็เรายังไงกันดีเดินแบบสองวันนี้ก็มีคนมา follow ตลอดเลยนะ
เออ
อะไรนะ
ไม่ต้องเออเขาเราก็มี
อ้าว
เออเราก็มี
ไม่ต้องเออเขาเราก็มี
อ่ะ
เขาเดินพรมไงเขาเดินพรม
งั้นเอาเป็นเอาเรื่องของเมื่อวานก่อนดีกว่า
อ่ะเรื่องของเมื่อวานก่อนอ่ะ
อ่า
เตรียมเหลาผมกันเลยนะ
อ่ะเอออ่ะ
เรื่องเรื่องของอันนี้เอาไว้ทีหลัง
อ่า
เอออ่ะ
แหนหนีเลยนะ ก็เมื่อวานเขาเดินพรมไงผมก็เดินแบบครับผม
อืม อ่า
ก็ไม่มีอะไร
อ่า
คุณดีกว่าวันเนี้ย
ไม่เป็นไรถามก่อนถามก่อนเดิน
อ่ะ
ครับ
คนละงานใช่ไหม
งานเดียวกันครับผม
งานเดียวกันงาน
อ๋อ
ใช่
เดียวกัน
เขาเดินพรมเองเดินแบบ
ใช่ ครับ
เดินพรมเดินแบบสามารถกลับพร้อมกันได้ด้วยเหรอ
เออ
ได้สิเพราะงานเลิกพร้อมกัน
หรอปกติเอารถมานี่
ใช่ครับ มันใช่วันนั้นมันรถติดไงครับผมก็เลยนั่งแก๊ปมาครับผม
อ๋อมันไม่ได้เนาะ มัน คือมันมีลุงมาอยู่ข้างๆแล้วมันต้องให้ลุงไปส่งหน่อยไง
เออ อ่ะ อ่าไม่ต้องไม่ต้องว่าเขาเราวันนี้เนี่ยเขามานั่ง
ประหยัด ประหยัดค่าน้ำมัน
follow เลยนะ
อะไรนะครับ
วันนี้เขามานั่งอยู่หน้าเลยนะ
นี่เขาขโมยบัตรมาจากใครครับเนี่ย
อ่า
นั่งแนวหน้าเลยนะของคุณหน้า
อ๋อเหรอเออให้กำลังใจให้กำลังใจครับบอกบอกไปแล้วว่าตื่นเต้นมากแล้วเขาก็บอกเออเดี๋ยวไปให้กำลังใจ
เออ มีหน้าละเดินเมื่อกี้นี่แบบอย่างนี้เลยขึงขังเลย แรง
บ้าบอกได้เปล่าบอกได้เปล่า
โทษครับพี่
เราทีมเดียวกันเราอย่าเล่นกันเองละ
ได้เลยครับ
อ่ะแต่ก็เนาะเรายังแบบเผื่อว่าโอกาสข้างหน้าเนาะวันนี้แบบอ่ะเราเดินแฟชั่นแล้วเผื่อว่ามีเจ้าไหนเขาอยากได้อีกเราก็ยังรับดู
ครับ
อ่าจริงๆรับได้เสมอ
ได้อยู่
ได้
นะครับ
มี
เสมอ
ผมถ้า
ครั้งแรกก็มีครั้งที่สองสองสี่ห้าไป
ครับผม
วันนี้นะถ้าเห็นใครใครใครลูกค้าท่านไหนเห็นนะครับผมว่าถูกใจโดนใจถูก
ครับผม
เออ
ต้องแล้วก็สามารถติดต่อได้นะครับผม
ใช่ครับผมจริงๆยังมีอีกสองคนนะครับผมวงแก๊สเปอร์ของพวกเรานะครับ
ใช่ครับผมติดต่อได้นะครับผมคุณถ้าคุณโดนไปที่ทางคุณแอนเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับแล้วมีพี่ปอพี่จุงเนี่ยนะครับผมก็
เออ
ครับ
อ่าโอเคถ้างั้นมาพูดถึงงานเราสองคนบ้างเนาะ
ครับ
อ่าเอาอ่ะเปิด Jasper ซะหน่อยอ่าเป็นไง
ได้เลยครับผม
โปรเจกต์นี้ออกมาพักนึงแล้วเนาะแต่กระแสตอบรับยังดีมากๆแล้วก็แฟนๆ
อ่าใช่
พูดถึง
ขอบคุณแฟนมากๆนะครับที่
ที่แบบให้การสนับสนุนพวกเราอย่างดีมาตลอดครับผมเพลงตอนที่สุดตอนนี้เราคงล้านวิวแล้ว
ใช่ ห กล้านวิวแล้วนะครับขอบคุณมากเลยนะครับออกมาไม่ถึงสองสามเดือนเองนะก็แบบ
เยอะ ประมาณสองสามเดือนเอง
หกล้านแล้วก็ขอบคุณแฟนๆมากๆนะครับผมก็สามารถฟังต่อได้ยาวๆเลยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะ
เอาจริงๆอ่ะคุยกับ member ตลอดเลยว่าแบบ ไม่เคยคิดเลยว่า จะได้การตอบรับที่ดีขนาดนี้
ใช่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 แล้วก็แบบ เราเราเราเคยเราเคยมาโปรโมทโปรโมทที่ตรงตรงนี้ตรงนี้
อ่าตรง
อะไรนะ
อ่าวิดีโอ
ดีโดดีโดเป็นแฟนเยอะมาก
จริงครับ
ตื่นเต้นมากๆเลยวันนั้นแบบเป็นเหมือนครั้งแรกด้วยมั้งที่มากับ JASP.ER แล้วเห็นแฟนเยอะขนาดนั้นไม่ไม่รวม
ใช่ครับ
Starlympic นะ
อืม
ใช่ก็ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจมากๆที่เห็นแฟนๆสนับสนุนพวกเราเยอะขนาดนี้ครับ
เราเป็นศิลปินเต็มตัวซะแล้วตอนนี้ยังไงดีล่ะ
ก็
พัฒนาต่อไปพัฒนา
ใช่ครับ
เออเออ
ต่อไปพัฒนา
อืมก็คุยกับพวกพี่เขาตลอดครับว่าแบบเราจะพัฒนาตลอดทั้งยิ่งแบบเพลงต่อๆไปเลยเราจะทำให้มันดี
ใช่ ใช่ครับพวกเรื่องเรื่องเรื่องการเต้นหรือว่าการร้องเนี่ยถ้าเรามีเวลาเราก็จะมาเรียนกันตลอดนะครับแล้วก็แล้วก็
ใช่ครับ
up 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 skill เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ไม่อยากแบบให้มันเท่าเดิมอยากให้เพลงเพลงต่อไปเนี่ยมันดูเก่งขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ใช
อ่าแปล่ว่าแบบนี้อาจจะมีซิงเกิลถัดไปอีก
แน่
แน่
นั่นแน่
เอาจริงๆทุกคนก็ต้องอาจจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าหมายถึงว่ามันออกเพลงแรกมาแล้วมันจะไม่มีเพลงสองได้เยี่ยงไรสิ
รู้อยู่แล้ว ครับผม ใช่
ใช่ไหม
เพลงสองมันต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
มันต้องมีอยู่แล้วคุณเพราะว่าแฟนๆเนี่ยให้การตอบรับเราดีมากๆเราก็ต้องให้การแบบตอบแทนไปหน่อยการออกเพลงสองเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาช่วงไหนตอนไหนอะไรยังไง
อืม ใช่ครับผม
อ่า
ก็ต้องติดตามรอกันต่อไป
อืมว่าเพลงแรกนี่มันแบบว่าขอแรงๆอย่างนี้แล้วเพลงที่สองมันต้องยังไงมัน
ใช่ฝาก
น่าจะขอเบาๆอีกนิดนึง
ต้องแรงกว่านี้อีกเหรอ
อ่าขอ
ครับผม
เราขอเบาลงมาเลย
ขอเบาๆหน่อย
เพราะมันแรงไปแล้ว
ครับผมก็เอ่อที่ที่คุยกับ พวกพี่ๆนะครับผมก็จริงๆก็มีแนวเพลงมาบ้างเป็นแนวไอเดียอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อือฮึ ใช่ครับ
อืมอืม
ก็จริงๆได้ได้คุยกันแบบเบื้องต้นไปแล้วตอนนี้ก็ยังแบบปรับแก้กันอยู่อะไรกันอยู่นะครับ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะถ้างั้นก็พูดถึงซีรีส์ของเราหน่อยค่ะรหัสเทวดา
อ่า
ครับผม
นี่อ่ะ
นี่เลิกเลิกให้ลุงเขาหลอกยัง
อะไรนะฮะ
เลิกให้ลุงเขาหลอกแล้วร้องไห้หรือยัง
เดี๋ยวนี้เขาไม่หลอกแล้วเขาชวนกันไปอยู่ด้วยกันแล้ว
อ๋อเหรอ อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เออ
เขาไม่เคยทำให้ร้องไห้เลยนะ
ไม่เคยไม่
เดี๋ยวย้อนกลับไปดูกันด้วยนะฮะว่าใครไม่เคยทำให้ อ่านี่ร้องไห้นะฮะเออน้องกัน
การน้องกันนะ ความรักทำให้คนตาบอดเออ
อืม ครับ
ก็ขอบคุณแรงสนับสนุนมากๆนะครับผมก็ตอนนี้เห็นทุกคนแบบ ชื่นชอบซีรีส์สายรหัสเทวดาก็ขอบคุณมากๆครับ
ติดตามพวกเราได้นะครับผมตอนนี้ก็
อืม
อี พี เท่าไหร่แล้ว
ตอนเอ่อ
อี พี
อี พี
อีสิบ
เก้า
สิบเก้าแล้วสามารถติดตามเราได้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็
เก้าครับผมใช่ต่อไป จริง
พี่ๆทุกคนในเรื่องด้วยนะ
ใช่ครับผมตอนนี้ part ไฟฟ้าวาย part พี่จูเนียร์มาร์คนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
แต่ก็หลังนี้ก็ยังมีเราสองคนประป่รายมา
ใช
ไม่มีบ้างมีบ้าง
เรื่อยๆเนาะ
นี่แน่นอนครับผม
ครับผมใช่ซึ่ง
กว่าซีรีส์จะจบเนาะแข็ง
จริงนะคนอะไรไปไปอยู่
อยู่แต่ละเล่าเนาะ
เออไปอยู่ร้านรับทุกทุกคืน งงเหมือนกันนะไม่เหนื่อยไม่พักไม่ผ่อนมีเรียนก็ไม่ตื่นเช้าไปเรียนบ้าง
ไม่ก็คิดถึงเพื่อนเนี่ยอยากอยู่อยากหาเพื่อนเนี่ย
มหาลัยไม่เจอ
เอาก็
อ่า
อ่า
เอ่อซีรีส์เรื่องนี้ทำให้รู้ว่ากินเหล้าได้แต่กินข้าวบ้างครับผม
อ่าโอเคแล้วก็น้องก็ฝากแฟนๆเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วอ่ะเราเร็วๆนี้อ่ะของเรามี แอล โอ แอล ด้วย
ครับผมอ่ะก็ฝากด้วยนะครับผมใกล้ๆนี้ก็มี
อืม
แอล โอ แอล Fan Fest นะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ
เออ
ครับก็มีทั้งหมด สิบเอ็ด คู่ด้วยกันเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเยอะมากนะครับใครที่มาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนแต่บัตรโซเอาไปแล้วก็ต้องขอบคุณด้วย
อ้าวแล้วอย่างนี้พี่อยากไปที่พี่ไปยังไงอะบัตรโซเอาแล้วเนี่ย
ที่มีบัตรพิเศษให้อยู่แล้วครับเอ
อ่าเดี๋ยวพี่เอาบัตรเซต้าไปแล้วกันที่บ้านเซต้าไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่ไปเอง
อ ไม่ได้สิ
พี่ขอสองใบนะ
งั้นพี่ขึ้นไปเต้นครับ
เอาไม่ได้ดิ
โอเค
ครับผมก็ฝาก
ถ้างั้นเออ
แอล แอลด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
โอเคถ้างั้นสุดท้ายฝากถึงงานนี้หน่อยมีไปถึงวันที่แปดเลยแบบ
อืม
งานนี้งานนี้
อืม
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมงาน The Summer Trendsetter นะครับผมก็มีถึงวันที่แปดเลยนะครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ยังมีแบบศิลปินอีกหลายคนแบบ
ใช่มีศิลปินอีกหลายๆท่านเลยนะครับผมถ้ารักใครชอบใครก็มาดูกันได้นะครับหรือว่าอยากตามหาความสุขใหม่ๆก็มาดูศิลปินหน้าใหม่ๆได้นะครับผม
ใช่ครับ
โอเคครับผมเรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณนะครั
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะครับ
บ
อ่ะคุณเปิดก่อนลูก
โอเคครับ
บ๊ายบาย วิดีโอลูกวิดีโอ
ไอเราก็นึกว่าลูก
บ๊ายบายเถอะก็บ๊าย
ก็
แล้วไม่
บาย
แอคซะ
ไม่บอกล่ะ
เออพี่เงียบเลย
ก็นึกว่าไม่บายจะลากันแล้ว
ตรงกลางตรงกลางนะคะ ตรงกลางแล้วก็ด้านขวา ขวาเตะของกลางอีกรอบ อาการแล้วซ้ายครับ โอเคได้ครบแล้ว อายกมือค่ะ กลางอีกรอบค่ะ ขวาอีกรอบครับ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ก็ข้างหน้า